ตัวเองบริสุทธิ์ ซึ่งหลักการนี้ก็เหมือนที่พี่ยศเจอตอนคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก็คือพี่ยศเนี่ยยื่นประกันตัว ประมาณกี่กี่รอบอะพี่ สิบเจ็ดรอบ สิบเจ็ดรอบไม่ได้ประกันตัวแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ประกันตัว ก็ให้เหตุผลต่างๆนานาว่าจะหลบหนีเป็นคดีที่มีอัตราสูงทำนองนี้นะคะ ซึ่งเราเห็นว่าไอ้ความไม่ยุติธรรมที่คนเสื้อแดงได้รับเนี่ยมันหนึ่งไม่ได้ไม่ได้รับการเยียวยาเราเราให้เห็นว่าแล้วก็มันสุดท้ายเนี่ยมันทำให้เห็นว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นของคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นกระบวนการยุติธรรมที่บิดเบือนถูกใส่ร้าย เพราะฉะนั้นเราก็เลย เห็นว่าสิ่งเหล่านี้กระบวนการคนหนุ่มสาวในยุคนี้นี่แหละหรือว่าพวกเรานี่แหละที่จะต้องทวงหาความยุติธรรมที่คนเสื้อแดงหายไปในเรื่องชีวิตเสรีภาพทรัพย์สินต่างๆนานา ซึ่งเราก็เห็นว่าข้อเสนอที่ที่ที่มันควรที่จะมีไปต่อในการขับเคลื่อนขบวนการประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ยมันจะต้องมีการปฏิรูปสิ่งเหล่านี้นะคะ คือ หนึ่ง คนเสื้อแดงที่ตายไป จะต้องพิสูจน์หมายถึงว่ารัฐเนี่ยมันจะต้องมีคน คน คนมีความผิดน่ะคือมันตายกันเก้าสิบเก้าศพมันไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะคือตายกันกลางป่ากลางเมืองอ่ะแล้วถ้าเราไม่สามารถที่จะ รื้อฟื้นทบทวนอาชญากรรมที่ทำให้คนตายในเหตุการณ์ทางการเมืองได้เนี่ยในวันข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำนี้เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นข้อเสนอของเราก็คือว่ามันจะต้องมีการทบทวนอาชญากรรมของรัฐที่ทำกับประชาชน ข้อดีของคดีเสื้อแดงก็คือว่ามันไม่มีการออกนิรโทษกรรม แต่ข้อเสียก็คือว่ามันไม่มีใครทำหมายถึงว่า มันไม่มีการนิรโทษกรรมผู้กระทำความผิดแต่ในขณะเดียวกันรัฐก็เฉยชามึนเฉยไม่ยอมที่จะตั้งต้นกระบวนการเรื่องนี้ รัฐจะต้องทบทวนกระบวนการหกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าจะต้องมีการเอาคนเหล่านี้ มามาลงโทษ เหตุการณ์พฤษภาสามห้าก็เช่นกันเหตุการณ์พฤษภาสามห้าเนี่ย คือคือคือหนึ่งเก้าเนี่ยมันแพ้ใช่ไหมคะ สามห้าเนี่ย มันก็แพ้อีก แล้วเราก็ไม่เคยมีการทบทวนแล้วก็ก็ออกนิรโทษกรรมซึ่งเราคิดว่าอันนี้จะต้องมีการ ทบทวนแล้วก็เอา เอาคนมาลงโทษให้ได้เอาเจ้าหน้าที่รัฐมาลงโทษให้ได้นะคะประเด็นที่สองก็คือว่า กระบวนการยุติธรรมที่คนเสื้อแดงได้รับในช่วงตั้งแต่ปีสี่เก้ามาเนี่ยจนถึงคือคือคือไม่ถ่ายรูปแบบแบบนี้คือไม่มีสมาธิ
อย่าใช้แฟลช
คือ เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องเรื่องนี้เรื่องเรื่องสำคัญนะถ้าเราไม่เราไม่ เราลืมและเราไม่มีการเอาคนมาลงโทษเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเเกิดขึ้นอีก ข้อเสนอของดิฉันก็คือว่าหนึ่งจะต้องทบทวนแล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษรัฐจะต้องตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วเพื่อที่จะสอบสวนเรื่องราวทั้งหมดนะคะให้มันเป็นให้มันเป็นข้อเท็จจริงทางสังคมส่งต่อยุครุ่นรุ่นต่อๆไป เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกข้อเสนอที่สองก็คือว่า รัฐไทยเป็นรัฐที่ชอบบอกว่าตัวเองเป็นรัฐของความเอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีซึ่งกันและกันเราไม่ทำร้ายใครหรอกถ้าใครไม่ไม่ทำร้ายเราแต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือว่า รัฐไทยตั้งแต่ก่อนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย มีการ กระทำการกดขี่ปราบปรามคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐสยามมาตลอดเวลาไม่ว่ากรณีจะเป็นกบฏแขกเจ็ดหัวเมืองภาคใต้ กบฏทางทางแพร่ กบฏผีบึงทางภาคอีสาน รัฐไทยเนี่ยปราบปรามอย่างโหดร้ายมาตลอดและหลังสองสี่เจ็ดห้ารัฐไทยก็ไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะลาวีนะคะก็คือคือก็ยังใช้กำลังทำร้ายประชาชนมาตลอด ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราคิดว่าสิ่งที่เป็นเครื่องมือของรัฐเนี่ย ก็คือไอ้พวกกองทัพเนี่ยจะต้องมีการลดงบประมาณในส่วนนี้ลง คือคือความรุนแรงในรัฐเนี่ยมันมีเราจะต้องลดความรุนแรงของรัฐโดยวิธีลดงบประมาณกองทัพ เพราะว่าสิบปีที่ผ่านมานะคะกองทัพไทยเนี่ย กองทัพไทยเนี่ย ใช้เงินไปประมาณ เอ่อมันมันอ่านหลายตัวสอง สอง สองล้านล้านอ่ะสองล้านล้านบาทเนี่ยในการเทงบประมาณให้กับกองทัพปีหกหกเนี่ยก็ได้ไปประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเพราะนั้นมันต้องลดงบประมาณกองทัพตัวนี้ลงเพื่อที่จะลดความรุนแรงที่รัฐจะใช้กับเรานะคะ แล้วก็ มันจะต้องพูดถึงเรื่องงบงบประมาณจะต้องโปร่งใสนะคะ ห้ามอ้างงบลับจอมปลอมพวกนี้นะคะเพราะว่าพวกงบลับเป็นเรื่องของ เรื่องของโกหกทั้งเพมันจะโปร่งใสได้ไงในเมื่อมันไม่ให้เราพูดอะเมื่อไม่ให้เราพูดมันจะไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าความรุนแรงที่รัฐทำกับประชาชนในวันข้างหน้ามันจะต้องไม่เกิดนั่นก็คือต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารลดขนาดกองทัพให้เล็กลงนะคะเพราะว่าการเกณฑ์ทหารมันมันเป็นกฎหมายตกค้างมาตั้งแต่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตั้งแต่สมัยรห้านะคะแล้วก็เกณฑ์ไพร่พลกำลังพลเข้าไปทำงานให้กับรัฐใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกฎหมายการเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่มีประโยชน์ ทำให้เราสูญเสียแรงงานทางเศรษฐกิจไปตั้งสองปีลูกผู้ชายแทนที่จะได้ เขาเรียกว่าอะไรแทนที่จะได้ทำงานหาเงินเก็บเงินน่ะในการสร้างฐานะทางเศรษฐกิจกลับต้องสูญหายไปเป็นเวลาสองปีสองปีเป็นเวลาที่ที่ไม่น้อยเลยนะคะคือถ้าเป็นเด็กอายุสองปีก็เดินได้พูดได้นะคะ แล้วก็องค์กรศาลตำรวจจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรประชาธิปไตยนะคะเช่นผู้ว่าต้องมาจากการเลือกตั้งทั่วประเทศคือไม่ให้สิทธิเฉพาะคนกรุงเทพเลือกตั้งนะคะอันนี้สำคัญมากถ้าหากเรามีการกระจายอำนาจนะคะ องค์กรของรัฐจะต้องถูกควบคุมโดยประชาชนการที่จะเกิดความรุนแรงต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ อย่างตำรวจเนี่ยจะต้องมีคณะกรรมการท้องถิ่นเพื่อการบริหารงานตำรวจนะคะให้มันอยู่ใน ในใน ให้ไม่ไม่ให้ตำรวจใช้อำนาจเลยเถิดแล้วก็ปัดภาระไปสู่องค์กรอัยการแล้วก็ปัดภาระไปสู่ศาลว่าตำรวจเนี่ยทำเรื่องมาตำรวจก็บอกว่าทำเรื่องตามที่เห็นอยู่มาให้ไปพิสูจน์กันอย่างเงี้ยกระบวนการอย่างเงี้ยถ้าหากไม่ถูกปฏิรูป คนหนุ่มสาวที่กำลังต่อสู้อยู่บนท้องถนนนะทุกวันนี้ก็จะเจอชะตากรรมแบบเดียวกันแล้วก็ต้องเจอนานด้วยขบวนการคนหนุ่มสาว สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างมากมายเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกอย่างทนายอานนท์เนี่ยโดนตั้งสิบสามคดีหรือเพนกวินหรือลุงเนี่ยคนเหล่านี้ต้องสูญเสียอนาคตหากกระบวนการยุติธรรมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพวกเขาไม่มีทางคือพวกเขาต้องต้อง ต้องเสียเวลาในการทำคดีเนี้ยอย่างมากมายมันไม่ต้องทำอย่างอื่นน่ะคือวันหนึ่งไปศาลเนี่ยมันมันเสียเวลา เสียทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญก็คือว่ามันไปเริ่มต้นงานไม่ได้เพราะมันมันต้องลางานไปศาลอ่ะคือมันต้องได้นายจ้างที่ใจดีมากๆถึงจะให้ให้ไปโดยที่ไม่ติดขัดภาระอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่ากระบวนการองค์กรศาลตำรวจเนี่ยจะต้องถูกปฏิรูป ประธานศาลฎีกาเนี่ยจะต้องมาจากการเลือกตั้ง องค์กรอัยการสูงสุดต้องมาจากการเลือกตั้ง จากประชาชนจะเลือกตั้งตรงหรืออ้อมอันนั้นค่อยว่ากันค่อยถกเถียงกันแต่ถ้ากระบวนการยุติธรรมยังเป็นอยู่แบบนี้ สิ่งที่ ความรุนแรงที่รัฐจะทำต่อเราก็ยังมีอยู่เพราะว่าองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรของรัฐในการกดขี่ประชาชนดังที่เลนินเคยพูดไว้นะคะ แล้วก็ การดำเนินคดีอาญานะคะอย่างที่บอกนะคะว่าคดีอาญาที่ที่มีอยู่ทุกวันนี้ เรามันผิดหลักกฎก็คือว่า ประชาชนต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราเจอก็คือว่าขังไว้ก่อนแล้วก็ให้พิสูจน์ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นการดำเนินคดีอาญาของเมืองไทยเนี่ยกลุ่มสังคมนิยมแรงงานมีข้อเสนอมาตลอดว่ามันจะต้องมีการปฏิรูประบบลูกขุนก็คือให้ประชาชนมีส่วนในการบริหารงานความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในชุมชนไม่ฉะนั้นเราปล่อยให้ผู้พิพากษา ที่ เอ่อที่ปล่อยผู้พิพากษาที่สามคนมานั่งตัดสินว่าคนคนนี้ผิดคนนี้ไม่ผิดมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องให้ประชาชนมีส่วนในการบริหารความยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นในท้องที่นะคะเราคิดว่า คดีอาญาเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องต้องประเปลืองเวลาพลังงานของประเทศชาติขนาดนั้นส่วนคดีอาญาที่ที่มันใหญ่ๆก็ควรให้ประชาชนมีส่วนในการตัดสิน นี่ข้อข้อเสนอที่ที่ที่มีในวันนี้นะคะก็แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว จะบอก ว่าพี่แหวนเดี๋ยวจะมีธุระนะครับก็ขอให้พี่แหวนพูดยาวกว่าสิบนาทีสักนิดนึงนะครับ ยาวได้เลยพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ พี่สมยศและพี่ทนายโรสก็ได้สรุปเนื้อหา มาค่อนข้างดีนะคะแหวนก็ขออนุญาตเสริมในเรื่องของการต่อสู้ของคนเสื้อแดงและ การต่อสู้ของคนรุ่นใหม่คนเสื้อแดงเนี่ยมีมาตั้งแต่ Gen B Gen X ยันมาถึง Gen Y เลยจนปัจจุบันนี้เป็น Gen Alpha ไปแล้ว การต่อสู้มันทะลุเพดานไปแล้วนะคะอะไรที่พูดได้ ก็พูดอะไรที่พูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมีไม่ต้องพูดมันนะคะ จุดอ่อนของคน เจนอัลฟาก็คือ เรื่องของพ่อมึง มันไม่มีอะไรเจ็บปวดไปมากกว่า การถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวการถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่รัฐและการข่มขู่คุกคามคนเสื้อแดงถูกคุกคามอย่างไรคนรุ่นใหม่ถูกคุกคามหนักยิ่งกว่า แม้กระทั่งตัว คนเสื้อแดงที่ในอดีตที่ผ่านมาถูกจับหาได้มีหลักฐานหาได้มี พยาน ไม่ได้มีน้ำหนักในหลักฐานอะไรใดๆเลยพวกเขาถูกจับเพียงเพราะสงสัย คนรุ่นใหม่คือกระบอกเสียงให้พวกเรา คนรุ่นใหม่ คือคนที่ ลุกขึ้นมาจุดไฟ ให้พวกเราได้มีพลังในการต่อสู้ คนรุ่นเก่าแค่สงสัยก็ติดคุกคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาพูดความจริงติดคุกยิ่งกว่าถูกจับเพียงเพราะสงสัยถูกจับเพียงเพราะพูดความจริงเช่นเช่นในอดีตที่ผ่านมาการต่อสู้จากอดีตทุกคนก็พยายามที่จะพูดความจริงแต่ในเมื่อความจริงที่มันถูกกลั่นกรองออกมา อีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้การรับไม่ได้ก็คือจับยัดไปเข้าคุกจับยัดไปเข้าคุกมีความผิดไหมไม่คดียาเสพติดคดีฆ่าคนตายติดไม่กี่ปีก็ได้ออกแต่ไอ้พวกที่ฝากขังเพราะสงสัยเพราะพูดความจริงขังลืมขังยาวขังนานและขังโดยไร้สิทธิ์ในการประกันตัวไร้สิทธิ์ในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นไร้สิทธิ์ในการร่ำเรียนนะคะทุกคนที่เข้าไปตรงนั้นถ้าไม่ใช่นักโทษที่เด็ดขาดแล้วจะไม่มีโอก โอกาสได้เรียนหนังสือ ทุกคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว ไม่ใช่นักโทษเด็ดขาด จะไม่มีโอกาสได้เยี่ยมญาติใกล้ชิด ไม่มีโอกาสได้เข้ามานั่งกอดคนที่เรารัก ไม่มีโอกาสที่จะได้มาสัมผัสมือ คนที่เราคิดถึง จะเป็นนักโทษเด็ดขาดเท่านั้น เราไม่สามารถ ที่จะยอมรับเงื่อนไข เราไม่สามารถที่จะยอมรับชะตาที่เราไม่ผิด เรายอมเจ็บปวดดีกว่า อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีสู้อย่างมีศักดิ์ศรี รอวัน ที่เรา จะพยายาม รอวันที่เรา จะส่องแสงสว่าง ทั้งในทางมืดทางสว่างให้ได้มากกว่านี้ เราหวังว่าสักวันหนึ่งประชาชนและผู้คนในสังคม จะตาสว่างได้มากขึ้น และปัจจุบันนี้ ทุกวันทุกวันนี้ที่เราได้พูดคุยกับเด็กรุ่นใหม่ และได้พบปะกับคนรุ่นเก่าได้แลกเปลี่ยน เราได้เห็นถึงความแตกต่างจากอดีตถึงปัจจุบัน เพราะอะไรคะ เพราะสังคมที่มันพูดถึงไม่ได้ มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ ที่มันมีมาที่ที่มันเป็นเรื่องที่ คนเขารู้ความจริงกันหมดแล้วนะคะทำไมคนรุ่นเก่าถึงถูกจับไปติดคุกเยอะ แล้วทำไมคนรุ่นใหม่ถึงถูกจับอยู่ประจำอยู่เรื่อยๆ จะบอกว่าสิ่งที่เราโดนกระทำมาเราไม่เคยได้รับการเยียวยา แหวนถูกขังคุกมาสามปีหกเดือน ศาลยกฟ้องทั้งสองคดีที่ถูกจับไปขังคุก แต่ในคดีที่ถูก ศาลยกฟ้อง แต่กับศาลกลับให้ คำตัดสิน ยกผลประโยชน์ให้จำเลย ภายใต้มาตราสองสองเจ็ดวรรคสอง ก็คือยังมีข้อสงสัย ถามว่าสงสัยอะไร ศาลก็ตอบไม่ได้ เราก็ต้องสู้กันต่อไป คำคำนี้มันเป็น มาตราสองสองเจ็ดวรรคสองเนี่ยเป็นมาตราประกาศสิทธิ์ไปแล้ว ต่อจากมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ต่อจากหนึ่งหนึ่งหก ก็คือพอยกฟ้อง พอยกฟ้องเสร็จศาลก็จะต่อด้วยวรรคนี้เลย สองสองเจ็ดวรรคสอง ยกผลประโยชน์ให้จำเลย จำเลยซึ่งจะทำให้จำเลยนะไม่มีสิทธิ์ยื่นเรื่องหรือเรียกร้องค่าเยียวยาอะไรใดๆได้ ติดคุกก็เหมือนติดคุกฟรี แต่แต่จะบอกว่ามันมีช่องทางนะคะ มันมีช่องทางขอให้เอกสารการตัดสินคดีนั้นเป็นที่สิ้นสุดแล้ว เราก็จะดำเนินการต่อไป เขาตัดสินมาตรงนี้เพียงแค่หวังว่า เราจะไม่ไปยื่นฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ เพียงแค่เขากลัวว่าเราจะไปยื่นฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดต่อเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมันเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจ การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐอุ้มเข้าค่ายทหาร กระทำอนาจารล่วงละเมิดทางเพศ จับกดน้ำ จับไฟช็อต และทำร้ายร่างกาย สิ่งเหล่านี้ พวกที่โดนนี้คือ แค่สงสัย แค่รัฐสงสัยก็จับเข้าไปเค้นเอาความจริงในค่ายทหาร และจับไปขังคุกเมื่อไม่ยอมรับสารภาพในคำถามที่พวกเขาตั้งขึ้นมา การตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนในค่ายทหาร ทุกๆคำถามเป็นคำถามที่ชี้นำให้จำเลยนั้นเป็นผู้ตอบ แม้จำเลยจะถูกขังถึงสามปีหกเดือนหรือมากกว่านั้น เวลาไปศาลพอได้ประกันตัวมา เวลาไปศาลจำเลยขึ้นศาลไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่รัฐจะจะออกให้นะคะ รัฐไม่เคยออกค่าใช้จ่ายให้เลย สู้คดีมาแปดปีตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกห้า ไปศาล มากกว่าร้อยครั้ง ค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งมากกว่าหกร้อยบาท ทั้งค่าเดินทางค่าข้าว บางทีอยู่ถึงเย็นไม่มีรถกลับ หรือเรามีความวิตกกังวลว่าเราหวาดกลัว เราก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้าน เราก็ต้องจ่ายค่าแท็กซี่เอง สิ่งเหล่านี้รัฐไม่เคย ให้ความช่วยเหลือและไม่เคยให้ความเยียวยา ไม่เคยให้การเยียวยาใดๆเลย ไปยื่นฟ้องหน่วยงานไหนได้ล่ะ ไปที่หน่วยงานไหนก็มีแต่หน่วยงานที่เพิกเฉย ไม่ว่าจะเป็นปสม ไม่ว่าจะเป็นกระทรวง ยุติธรรม หรือแม้กระทั่ง เราไปถึงกระทั่ง กองทัพไทย กองบัญชาการทหารสูงสุดกองทัพไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปเพื่อให้รัฐได้รู้ว่านี่แหละคือผลงาน อันอัปยศของตำรวจแห่งชาติ นี่คือผลงานอันอัปยศของทหารไทย ทหารไทยจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ได้จับกุมคุมขังพวกเรา เพราะเราถูกจับเข้าไปในค่ายทหาร เราถูกจับเข้าไปกระทำอนาจารและทรมานรีดเค้นเอา ความสะใจมากกว่าความจริง สิ่งที่ภาครัฐควรจะเปิดเผยก็คือการจับผู้ต้องขังไปแล้ว ถ้าคุณเชื่อว่าเขาผิดจริงน่ะ คุณเอาเอาเขาเข้ากระบวนการ เข้าเครื่องจับเท็จไปเลย คุณไม่ต้องเอาเขาไปทรมานอย่างนั้น มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนแล้ว มันเป็นประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ที่อ้างว่าพัฒนามีการพัฒนาดำเนินรอยตามพ่อเพื่อพัฒนาให้ทัดเทียมทัดเทียมนานาอารยประเทศ ก็ไม่ควรที่จะทำให้พ่อและแม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่แหวนขอขอถามได้ไหม
ค่ะ เชิญค่ะ
พี่พี่แหวนคดีพี่แหวนนี่อยู่ในเรือนจำเท่าไหร่อะ
สามปีหกเดือนค่ะ
สามปีหกเดือนแล้วแล้วแล้วพี่ประกันตัวกี่รอบอะ
ใช่ ประกันตัวไปเจ็ดรอบค่ะ
โอ้แผนกับพี่ยศ
ประกันตัวเจ็ดรอบที่ศาลถูกจับขึ้นที่ศาลทหารกรุงเทพนะคะแบบไม่ได้ถูกจับภายใต้ศาลพลเรือน ไม่ใช่คดี ไม่ใช่คดีแบบทั่วไปนะคะ เป็นคดีที่ถูกจับในระหว่างประกาศใช้กฎอัยการศึก
ข้อข้อหาของพี่คือ
ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร ปาระเบิดหน้าศาลอาญา พกพาอาวุธไปในที่สงครามพกพาอาวุธสงครามไปในที่สาธารณะ มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ค่ะ ซึ่งคดีนั้นยกฟ้องไปแล้ว โดยที่ศาลเองก็ไม่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าหลักฐาน หลักฐานที่มีมีมานั้น มันมัน ความเป็นมามันเป็นมายังไง ในส่วนเราเองที่เราเป็นจำเลย เราพยายามหลังจากเราได้รับการประกันตัวแล้ว เราพยายามที่จะมาหาทั้งพยาน มาหาทั้งหลักฐานเพื่อที่จะมาหักล้างคดี เพื่อที่จะมาต่อสู้คดี นี่คือการต่อสู้ที่ ทรมานทรหดและเป็นประวัติศาสตร์มากในใน ในในวงตระกูลครอบครัว เป็นถือเป็นเกียรติอะเกียรติอะตระกูลคนทั้งตระกูลเกียรติอะค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะก็อยากจะฝากถึงเจนอัลฟาไว้ด้วยนะคะ สู้ค่ะลูกอย่ายอมแพ้ ขอขอขออนุญาตนิดนึงนะคะขอขออนุญาตพี่น้องทุกท่านแล้วก็ท่านวิทยากรด้วยพอดี แหวนมีดูแลเต็นท์ยาด้านหน้า ก็จะขออนุญาตไปดูแลทีมงานต่อนะคะก็ เป็นการการต่อการตั้งเต็นท์ยาเนี่ยมันก็มาจากแรงผลักดันจากทหารนั่นแหละค่ะจากที่ถูกทหารไล่ยิงจากปีห้าสามมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าไม่มีทหารไล่ยิงก็ไม่มีเต็นท์ยา เอฟ เอ วี ห้าสาม First Aid Volunteer Thailand ปรบมือดังๆให้ First Aid Volunteer Thailand อ่ะ ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับหน่วยแพทย์ทั้งหกที่ตายในวัดปทุมนะคะ ได้แก่น้องเกดน้องรักอัครเดชขันแก้ว มงคลเข็มทอง วสันต์แล้วก็มีลุงนบสุขสถิต มีอัตชัยชุมจันทร์นะคะ แล้วก็น้องๆแล้วน้องเกดนะคะ ก็ฝากแวะเวียนไปเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ ก็จะมีเป็นทั้ง น้องๆทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ที่ร่วมทำงานในทีมของพวกเรา แล้วเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่แหวนมากครับ จำได้ตอน หก ตุลาพี่แหวนก็อาสามาเป็นพยาบาลให้ที่ธรรมศาสตร์ ก็เมื่อกี้ก็ จากสรุปจากพี่สมยศพี่แหวนแล้วก็พี่รถนะครับ เราจะเห็นจุดร่วมกันของ พฤษภาสามห้าถึงห้าสามว่ามีกองทัพเนี่ยกองทัพเนี่ยเข้ามามีบทบาท โดยตรงเลย แต่บางครั้งกองทัพก็จะออกมาเป้งๆโดยการรัฐประหาร แต่ เมื่อรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเนี่ยกองทัพก็จะคอยซ่อนรอจังหวะรัฐประหารอีกรอบเป็นวงจรวนวนกันอย่างนี้ แล้ว คำถามก็คือ รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดที่เรา ยึดถือเชื่อถือกันอยู่เนี่ยมัน มีค่าน้อยกว่าคำสั่งของคณะ